คำถามข้อที่ 31 ข้อใดเป็นอาการขาดฟอสฟอรัส กอไก่ ใบล่างเริ่มมีสีม่วงตามแผ่นใบ ขอไข่ ใบล่างมีสีเหลืองซีดทั้งแผ่นใบ คอควาย ใบล่างมีอาการเหลืองรูปตัววี งองู ใบที่เจริญใหม่ๆ หงิก ตายอดไม่เจริญ เฉลย กอไก่ สำหรับอาการขาดฟอสฟอรัสนะคะ ก็คือว่าใบล่างค่ะก็จะเริ่มมีสีม่วงตามแผ่นใบเนาะ ต่อมาก็จะใบเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ร่วงหล่น ลำต้นแคระแกร็น ไม่ผลิดอกออกผล รากจะเจริญเติบโตและแพร่กระจายลงในดินช้ากว่าที่ควร แล้วก็ดอกและผลนะคะที่ออกมาก็จะไม่สมบูรณ์ หรือบางครั้งก็อาจจะหลุดร่วงไปเลย คำถามข้อที่ 32 ข้อใดไม่ใช่การตรึงทางชีวภาพของไนโตรเจน กอไก่ ไรโซเบียมกับพืชตระกูลถั่ว ขอไข่ พวกอานาบาเนนากับแหนแดง คอควาย อะโซโตแบคเตอร์ งองู สาหร่ายสีเขียว เฉลย งองู ทำไมว่าสาหร่ายสีเขียวเนี่ยไม่ใช่การตรึงทางชีวภาพของไนโตรเจน ก็คือว่ามันต้องเป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ไม่ใช่สาหร่ายสีเขียวเฉยๆ คำถามข้อที่ 33 ไนโตรเจนรูปใดที่เป็นประโยชน์ต่อพืช กอไก่ N2 ขอไข่ NO ลบ คอควาย NO2 ลบ งองู NO3 ลบ เฉลย งองู สำหรับไนโตรเจนนะคะ ในรูป NO3 ลบเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อพืช คำถามข้อที่ 34 ข้อใดคือความหมายของการสึกกร่อนของดิน กอไก่ กระบวนการหนึ่งที่ทำให้สารที่หุ้มเปลือกโลกหลุดละลายไปหรือกร่อนไปโดยที่ตัวการทางธรรมชาติ ซึ่งได้แก่ลม ฟ้า อากาศ สารละลาย การนำพา ขอไข่ กระบวนการหนึ่งที่ทำให้สารที่หุ้มเปลือกโลกหลุดไป ละลายไปหรือกร่อนไปโดยตัวการกระทำของมนุษย์ คอควาย กระบวนการหนึ่งที่ทำให้สารที่หุ้มเปลือกโลกทับถมกันโดยตัวการทางธรรมชาติ ซึ่งได้แก่ ลม ฟ้า อากาศ สารละลาย แล้วก็การนำพา งองู กระบวนการหนึ่งที่ทำให้สารที่หุ้มเปลือกโลกทับถมโดยกระทำของมนุษย์ สำหรับความหมายของการสึกกร่อนของดินนะคะ ก็คือเฉลยเป็นกอไก่ค่ะ ความหมายของการสึกกร่อนของดินก็คือกระบวนการหนึ่งที่ทำให้สารที่หุ้มเปลือกโลกหลุดละลายไปหรือก่อนไปโดยตัวการทางธรรมชาติ ซึ่งได้แก่ลมฟ้าอากาศสารละลาย การนำพา คำถามข้อที่ 35 การไถพรวนตากดินไว้ก่อนปลูกเป็นหลักการควบคุมและป้องกันกำจัดศัตรูพืชข้อใด กอไก่ avoidance ขอไข่ eradication คอควาย protection งองู therapy เฉลย ขอไข่ จากช้อยที่เห็นก็คือแปลตามตัวเลยนะคะ จากภาษาอังกฤษก็แปลเป็นไทยเลยเนาะ ก็คือข้อไหนที่มันป้องกันกำจัดศัตรูพืช ก็ต้องตอบขอไข่ เพราะว่า eradication เนี่ยแปลว่าการกำจัด ส่วน avoidance เนี่ยแปลว่าการหลีกเลี่ยง protection ก็คือการป้องกันอยู่แล้ว แล้วก็ therapy ก็คือการบำบัด คำถามข้อที่ 36 ปุ๋ยชีวภาพ PGPR หมายถึงข้อใด กอไก่ Plant Growth Promoting Rhizobium ขอไข่ Plant Growth Promoting Rhizobacteria คอควาย Product Growth Promote Rhizobacteria งองู Plant Growth Promoting Regulator เฉลย ขอไข่ สำหรับปุ๋ยชีวภาพ PGPR ก็คือหมายถึง Plant Growth Promoting Rhizobacteria ขอเพิ่มเติมข้อมูลสำหรับปุ๋ยชีวภาพ PGPR เนาะหรือว่าเป็นปุ๋ยชีวภาพแบคทีเรียนี่แหละ เป็นปุ๋ยชีวภาพแบคทีเรียที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชนะคะ หรือที่เราเรียกว่า Plant Growth Promoting Rhizobacteria นี้เนาะหรือ PGPR ก็คือประกอบด้วยแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในดินบริเวณรากนะคะพืชเนาะแล้วก็ช่วยในการส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชได้ ซึ่งปุ๋ย PGPR เนี่ยมันมี PGPR 1 2 3 แต่ PGPR 1 เนี่ยจะใช้สำหรับข้าวโพด ข้าวฟ่าง PGPR 2 จะใช้สำหรับข้าว ส่วน PGPR 3 จะใช้สำหรับอ้อย มันสำปะหลัง คำถามข้อที่ 37 ข้อใดไม่จัดเป็นปุ๋ยพืชสดกอไก่ แหนมแดง ขอไข่ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ คอควาย สโหน งองู ถั่วเขียว เฉลย ขอไข่ สำหรับปุ๋ยพืชสดเนี่ยนะคะ ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้จากการปลูกพืชบำรุงดิน ซึ่งได้แก่พืชตระกูลถั่วต่างๆ แล้วก็ทำการไถกลบเมื่อพืชเจริญเติบโตมากที่สุดเนาะซึ่งเป็นช่วงที่กำลังออกดอกพืชตระกูลถั่วเนี่ยก็ควรใช้เป็นปุ๋ยพืชสดควรมีอายุสั้น มีระบบรากลึก ทนแล้ง ทนโรคและแมลงได้ดี เป็นพืชที่ปลูกง่ายแล้วก็มีเมล็ดมาก ได้แก่ถั่วพุ่ม ถั่วพร้า ถั่วเขียว ปอเทือง ถั่วแปบ และสโหน คำถามข้อที่ 38 ระบบการปลูกพืชที่มากกว่า 1 ชนิดบนแปลงเดียวกันหมายถึงข้อใดกไก่ การปลูกพืชหมุนเวียน ขอไข่ การปลูกพืชแซม คอควาย การปลูกพืชเหลื่อมฤดู งองู การปลูกพืชคลุมดิน เฉลย ขอไข่สำหรับการปลูกพืชแซมแล้วก็เป็นระบบการปลูกพืชที่มากกว่า 1 ชนิดบนแปลงเดียวกัน คำถามข้อที่ 39 โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งอยู่จังหวัดใดกไก่ จังหวัดสกลนคร ขอไข่ จังหวัดจันทบุรี คอควาย จังหวัดเพชรบุรี งองู จังหวัดนราธิวาส เฉลย คอควาย สำหรับโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยค่ะก็ตั้งอยู่จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นโครงการในการ แก้ปัญหาขยะและน้ำเสียโดยมีวัตถุประสงค์หลักก็คือว่าศึกษาวิจัยเทคโนโลยีที่เหมาะสมในการแก้ปัญหาน้ำเสียและขยะชุมชนที่ประหยัดสะดวกทำได้ง่าย แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับพื้นที่อื่นๆได้ในประเทศได้อย่างกว้างขวาง คำถามข้อที่ 40 โครงการแก้มลิง มีแนวคิดมาจากลักษณะของลิงในด้านใดกไก่ การที่ลิงชอบเล่นน้ำ ขอไข่ การที่ลิงชอบปีนต้นไม้ คอควาย การที่ลิงชอบวิ่งเล่นอย่างซุกซน งองู การที่ลิงเคี้ยวกล้วยแล้วไม่กลืนแต่เก็บไว้ในกระพุ้งแก้ม เฉลย งองูสำหรับโครงการแก้มลิงเนี่ยนะคะ ก็มีแนวคิดมาจากลักษณะของดินในด้านการที่ลิงเคี้ยวกล้วยแล้วก็ไม่กลืนแต่เก็บไว้ในกระบุงแก้มนี่เอง คำถามข้อที่ 41 โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งแต่ปี 2495 ถึงปี 2563 มีจำนวนกี่โครงการกไก่ 4,241 โครงการ ขอไข่ 4,441 โครงการ คอควาย 4,778 โครงการ งองู 4,877 โครงการ เฉลย งองู สำหรับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ ก็มีจำนวนโครงการทั้งหมด 4,877 โครงการ ตั้งแต่ปี 2495 ถึงปี 2563 คำถามข้อที่ 42 ข้อใดไม่ใช่ระบบในการทำเกษตรกรรมยั่งยืนกไก่ เกษตรผสมผสาน ขอไข่ เกษตรอินทรีย์ คอควาย เกษตรทฤษฎีใหม่ งองู เกษตรพอเพียง เฉลย งองู คำถามข้อที่ 43 ไรโซเบียมที่อยู่ในปมรากถั่วจัดเป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มใดกอไก่ เชื้อรา ขอไข่ แบคทีเรีย คอควาย ไส้เดือนฝอย งองู ไวรัส เฉลย ขอไข่สำหรับไรโซเบียมนี่นะคะก็อยู่ในรากปมถั่วเนาะก็จัดเป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มแบคทีเรีย คำถามข้อที่ 44 ดินที่เหมาะแก่การปลูกพืชต้องมีอากาศและน้ำอย่างละกี่เปอร์เซ็นต์กอไก่ 45% และ 25% ขอไข่ 25% และ 25% คอควาย 25% และ 5% งองู 45% และ 5% เฉลย ขอไข่ เรามาดูนะคะ ดินที่เหมาะแก่การปลูกพืชเนาะก็แบ่งออกเป็นออินทรีย์วัตถุ 45% น้ำอากาศก็อย่างละ 25% แล้วก็อินทรีย์วัตถุ 5% โจทย์แบบนี้ออกบ่อยนะคะจำภาพนี้ให้ได้เลยนะคะ คำถามข้อที่ 45 ข้อใดหมายถึง available moisture หรือ AM กอไก่ ปริมาณน้ำที่ดินสามารถดูดซับไว้ได้เต็มที่ ขอไข่ ความชื้นที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ คอควาย ความชื้นในดินที่พืชสามารถดูดมาใช้ได้อย่างเพียงพอสำหรับการคายน้ำ งองู ปริมาณน้ำที่แทรกซึมอยู่ช่องว่างของดิน เฉลย ขอไข่ ก็คือความชื้นที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ก็คือ available moisture หรือ AM คำถามข้อที่ 46 ดินชนิดใดจะมีค่าความชื้นที่พืชนำไปใช้ได้สูงที่สุดกอไก่ ดินร่วน ขอไข่ ดินทราย คอควาย ดินเหนียว งองู ดินร่วนปนทราย เฉลย กอไก่สำหรับดินร่วนนะคะ ก็จะมีค่าความชื้นที่พืชนำไปใช้ได้สูงที่สุด คำถามข้อที่ 47 จุลินทรีย์ชนิดใดที่ช่วยย่อยสลายฟอสเฟตได้กอไก่ ไรโซเบียม ขอไข่ ไมโครไลซา คอควาย ไตรโคเดอร์มา งองู แลคโตบาซิลลัส ทับซิลิส เฉลย ขอไข่สำหรับจุลินทรีย์ไมโครไลซานี้นะคะ ก็เป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยย่อยสลายฟอสเฟตได้ คำถามข้อที่ 48 ธาตุอาหารไฮโดรคาร์บอนประกอบด้วยอะไรบ้างกอไก่ คาร์บอน ออกซิเจน ไนโตรเจน ขอไข่ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม คอควาย คาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน งองู ไฮโดรเจน ฟอสฟอรัส ออกซิเจน เฉลย คอควายสำหรับธาตุอาหารไฮโดรคาร์บอนเนี่ยนะคะก็ประกอบด้วยคาร์บอน ไฮโดรเจน แล้วก็ออกซิเจน คำถามข้อที่ 49 ลาตูนคอปเปอร์หมายถึงข้อใดกอไก่ การทำดินเป็นขั้นขวางตามแนวลาดชัน ลดความเร็วของน้ำ และกักแร่ธาตุที่ถูกชะล้างไว้ให้กับดิน ขอไข่ การปลูกพืชชนิดหนึ่งในช่วงก่อนหรือหลังอีกชนิดหนึ่ง คอควาย การปลูกพืชขวางความลาดเทของพื้นที่ตามแนวระดับเพื่อลดความรุนแรงของการไหลของน้ำ งองู การปลูกพืชที่จะยึดระยะเวลาของการให้ผลผลิตได้มากกว่า 1 ฤดู โดยไม่ต้องมีการปลูกใหม่ เฉลย งองู สำหรับการปลูกพืชที่จะยึดระยะเวลาการให้ผลผลิตให้มากกว่า 1 ฤดูกาล โดยไม่ต้องมีการปลูกใหม่ก็คือ ลาตูนคอปปิ้ง คำถามข้อที่ 50 รีเลย์คอปปิ้งหมายถึงข้อใดกอไก่ การปลูกพืชคลุมดิน ขอไข่ การปลูกพืชเหลื่อมฤดู คอควาย การปลูกพืชแซม งองู การทำไร่แบบขั้นบันได เฉลย ขอไข่ รีเลย์คอปปิ้งก็คือการปลูกพืชเหลื่อมฤดู คำถามข้อที่ 51 องค์ประกอบของดินส่วนใดเปลี่ยนแปลงง่ายที่สุดกอไก่ อนินทรีย์สาร ขอไข่ อินทรีย์สาร คอควาย น้ำ งองู อากาศ เฉลย คอควาย สำหรับน้ำเนี่ยนะคะ ก็เป็นองค์ประกอบของดินที่เปลี่ยนแปลงง่ายที่สุด คำถามข้อที่ 52 วัสดุใดใช้แทนปูนขาวได้ดี ในการแก้ไขความเป็นกรดของดิน กอไก่ กระดูกป่น ขอไข่ เปลือกหอยป่น คอควาย ปุ๋ยหมัก งองู ยิปซัม เฉลย ขอไข่ สำหรับเปลือกหอยป่นเนี่ยค่ะ ก็เป็นวัสดุที่ใช้แทนปูนขาวได้ดี ในการแก้ไขความเป็นกรดของดิน คำถามข้อที่ 53 ชุดตัวเลขที่อยู่ข้างกระสอบปุ๋ย แสดงปริมาณของธาตุปุ๋ย หมายถึงข้อใดกอไก่ สูตรปุ๋ย ขอไข่ เกรดปุ๋ย คอควาย สัดส่วนปุ๋ย งองู สูตรปุ๋ยและเกรดปุ๋ย เฉลย งองู สำหรับชุดตัวเลขที่อยู่ข้างกระสอบนะคะ ก็แสดงปริมาณของธาตุปุ๋ย หมายถึงสูตรปุ๋ยแล้วก็เกรดปุ๋ย คำถามข้อที่ 54 เมื่อทดสอบดินในที่แห่งหนึ่ง พบว่าเป็นดินเปรี้ยวจะมีวิธีการแก้ไขได้อย่างไรกอไก่ใส่ปุ๋ยเคมี ขอไข่เติมผงกำมะถัน คอควายใส่ดินมา งองูใช้น้ำขังไว้ในพื้นดิน เฉลย คอควาย เมื่อทดสอบดินในที่แห่งหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็พบว่าเป็นดินเปรี้ยว ก็ต้องแก้ไขโดยใส่ดินมา คำถามข้อที่ 55 ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ได้รับจากน้ำและอากาศอย่างเพียงพอ คือข้อใดกอไก่ C H O ขอไข่ N P K คอควาย C H S งองู N P C A เฉลยกอไก่ ซึ่งธาตุอาหารที่ได้จากน้ำและอากาศนะคะ ก็จะมีธาตุอาหารคาร์บอน ไฮโดรเจน แล้วก็ออกซิเจน นอกนั้นจะเป็นธาตุอาหารที่มาจากดิน คำถามข้อที่ 56 ข้อใดไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์กอไก่ ปุ๋ยสังเคราะห์ ขอไข่ ปุ๋ยเคมี คอควาย ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ งองู ถูกทุกข้อ เฉลย งองู ถูกทุกข้อ เพราะว่าโจทย์เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์ใช่ปะ ไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยสังเคราะห์ก็ไม่ใช่ ปุ๋ยเคมีก็ไม่ใช่ ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ก็ไม่ใช่ ก็เลยตอบงองู ถูกทุกข้อ ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยก็จะแบ่งเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยพืชสด คำถามข้อที่ 57 ลักษณะของปุ๋ยหมักที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ยกเว้นข้อใดกอไก่ ความร้อนในกองปุ๋ยกับภายนอกมีอุณหภูมิใกล้เคียงกัน ขอไข่ อุณหภูมิภายในกองสูงกว่าภายนอกกองปุ๋ย คอควาย ปุ๋ยหมักทั้งกองมีลักษณะเป็นผงอ่อนนุ่ม งองู มีสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำ เฉลย ขอไข่ จากโจทย์นะคะถามว่าลักษณะของปุ๋ยหมักที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้แต่ยกเว้นข้อใด ยกเว้นข้อใดก็คือ ขอไข่ อุณหภูมิภายในกองสูงกว่าภายนอกกองปุ๋ยเนี่ยไม่ใช่เนาะ ส่วนกอไก่คอควายงองูเนี่ยเป็นลักษณะของปุ๋ยหมักที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นความร้อนในกองปุ๋ยกับภายนอกปุ๋ยมีอุณหภูมิที่ใกล้เคียงกัน ปุ๋ยหมักทั้งกองมีลักษณะเป็นผงอ่อนนุ่มอันนี้ก็มีการย่อยสลายละ แล้วก็มีสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำก็เป็นลักษณะของปุ๋ยที่นำไปใช้ประโยชน์ได้ คำถามข้อที่ 58 ข้อใดไม่ใช่หลักการใช้ปุ๋ยเคมีกอไก่การเลือกชนิดและปริมาณที่พอเหมาะ ขอไข่หว่านปุ๋ยให้ทั่วแปลง คอควายใส่ในตำแหน่งที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ง่ายและเร็วที่สุด งองูใส่ในขณะที่พืชมีความต้องการใช้มากที่สุด เฉลย ข้อใดที่ไม่ใช่หลักการในการใส่ปุ๋ยเคมีเนาะก็คือขอไข่หว่านปุ๋ยให้ทั่วแปลงโคตรเปลืองเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ ซึ่งที่เป็นหลักการในการใช้ปุ๋ยเคมีก็ต้องเป็นเลือกชนิดและปริมาณที่พอเหมาะเนาะปุ๋ยเคมี แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีในตำแหน่งที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ง่ายแล้วก็เร็วที่สุดด้วย แล้วก็ใส่ในขณะที่พืชน่ะมีความต้องการมากที่สุด คำถามข้อที่ 59 แหล่งของปุ๋ยโพแทสเซียม ยกเว้นข้อใดกอไก่หินฟอสเฟต ขอไข่ ขี้เถ้าจากเตาถ่าน คอควายการเผากิ่งไม้ ใบไม้ งองูเศษเหลือของพืช เฉลยกอไก่สำหรับแหล่งของปุ๋ยโพแทสเซียมนะคะ ก็มีขี้เถ้าจากเตาถ่าน การเผากิ่งไม้ ใบไม้ เศษเหลือของพืช คำถามข้อที่ 60 ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของดินที่เหมาะแก่การปลูกพืชกอไก่ มีความร่วนโปร่ง ขอไข่ น้ำหนักของดินมีน้ำหนัก คอควาย ดินมีอนินทรีย์วัตถุมาก งองู อากาศถ่ายเทได้สะดวก เฉลย ข้อใดที่ไม่ใช่ลักษณะของดินที่เหมาะแก่การปลูกพืชก็คือ คอควาย ดินมีอนินทรีย์วัตถุมาก ซึ่งลักษณะของดินที่เหมาะแก่การปลูกพืชก็ต้องมีลักษณะที่มีความร่วนโปร่งใช่ปะ มีน้ำหนักของดินที่มีน้ำหนักแล้วก็อากาศถ่ายเทได้สะดวก